สบายดี เอฟ ซี ของสาวลาวทุกขอกทุกคนเนาะ กะ สาวลาวกับ อ่าหาเทส YouTube ใหม่กับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวลาวผ่านกด YouTube เร็วๆเด้อ เอฟ ซี หรือคนเขา มาส้มคนน่ะใหม่กะ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe สาวลาวเด้อ มื้อนี้กะ สาวลาวกะ บ่มีอิหยังหลายเนาะพี่น้องกะ สิมาเว้าเรื่องแบบประสบการณ์ชีวิตมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่ไทยแบบว่า อ่านเลยเลยมาเฮ็ดแบบไรเนาะสาวลาวก็สิเล่าเว้าเรื่องชีวิต เว้าเรื่องชีวิตแบบว่าเลยมาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ สาวลาวก็แรกๆก็ ก่อนสิได้มาเฮ็ดสาวลาวก็ อิหยังมีคนมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะเว้าง่ายก็ บ้านสาวลาวก็จนหรือทุกข์อะนะ อ่าเฮือนก็เป็น เป็นกระตูบเป็นแบบหลังบ่ใหญ่แบบ มุงมุงหญ้ามุงหญ้าคานะถ้าคนอีสานหรือคนลาวเพิ่นเพิ่นสิฮู้ว่า หญ้าคามันเป็นแบบใดเนาะมุงหญ้าเนาะแม่นบ่เฮือนเฮือนเฮามันแบบหลังบ่ใหญ่นะมุงหญ้า
อืมแม่น มุ่งหยัง
อ่าสาวลาวก็ อ่า มีคนมาเพิ่นได้มีคนมาเฮ็ดงานเนาะอืมแม่สาวลาวก็ก็เลยมาถามสาวลาวว่า อยาก มาเฮ็ดงานบ่สาวลาวก็ก็อยากมาเนาะเพราะว่าเฮาเฮามันจนมันทุกข์อะนะแบบเฮาเป็นลูกคนโตสาวลาวเป็นลูกคนโตอันนี้น้องสาวลาวเนาะเป็นคนที่สองก็ สาวลาวก็เลยบอกว่ามาเพราะว่าคิดเห็นความลำบากลำบากอะไรสมัยสาวลาวอยู่บ้านก็ หาเงินซื้อข้าวนะพี่น้อง พอสาวลาวก็ ขายไม้ ไม้อิหยังเขาเอิ้นไม้จังไผ่ที่ว่าเขาหลอมหัวเนาะ
หลอกหัวเอามาเฮ็ดก่อสร้างเด้อ
ตัด ไปไปตัดมาขายในเมืองพอสาวลาวนะเพื่อ ไปตัดแบบ อ่ะเข็นใส่ล้อนะถ้า อันใส่ล้อ มาขายอยู่เมือง อยู่ในตัวเมืองห่างจากบ้านประมาณ สิบ สิบหาสิบเอ็ดกิโลพี่น้องเข็นใส่ล้อเนาะเพื่อเพื่อสิเอาไม้มาขายกะ
แม่น
มาซื้อข้าวอะนะเพื่อพอสาวลาวนะ ขายถึงฤดูพ้นฤดูเละ สาวลาวก็เลยตัดสินใจบอกแม่ว่าอืมมามาเฮ็ดงาน ก็ ก็เลยกู้เงินเงินเขาเนาะเงินดอก
อืม
เงินดอกให้แม่สาวลาวจำนวนหนึ่งอะนะให้แม่สาวลาวไปกู้เงินเพิ่นมามาเพื่อสิมาไทยแหละมาแรกๆกะสาวลาวก็ได้มา
จำนวนหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดอยู่มุก มุกอะ
มุกดาหาร
อยู่มุกดาหารเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็ได้มาเฮ็ดงานหยังงานงานพับผ้าเนาะแพ็คผ้าแพ็คผ้าแพ็คเสื้อผ้านะพี่น้องเสื้อ
ครับ แพ็ค แพ็คเสื้อผ้า
แพ็คเสื้อเสื้อมีแบบ สามสี่อย่างแบบ เสื้อสงกรานต์เสื้อผู้เฒ่าเสื้อ คนแก่นะแบบแพ็คบ่แม่นว่าหยิบได้แพ็คแบบใส่ถุงใส่หยังนี่ มาเฮ็ดกะมาอยู่กินนำเขากับ กินอยู่นำเพิ่นน่ะนะ
อยู่
นำเฒ่าแก่หมายถึงว่า
ได้อยู่สี่ห้าปีแล้ว
บ่แม่นได้สามปีมั้งกับกินอยู่นำเพิ่นก็เงินเดือนบ่ได้หลายดอกพี่น้องตอนนั้นได้อยู่บ่
ไม่ได้
บอกไงเนาะเฮามาใหม่ๆเฮายังเด็กน้อยได้
อืม
สองพัน สองพัน เด็กๆเนาะ
สองพันเดือนละสองพัน
มาอยู่นำเพิ่นสมัยสิบ
สมัยสิบ
สิบ
สิบกว่าปีบ่
สิบกว่าปีสาวลาวออกโรงเรียนมามาเฮ็ดงาน ตอนนั้นเฮาก็ประมาณนั้น สิบ สิบเจ็ด สิบหกเนาะสิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้ออกโรงเรียนแบบมาแบบผิดกฎหมายนะพี่น้องเว้าตรงๆสมัยก่อนนะสาวลาวมา
สิบสิบกว่าปีเนาะ
เออแม่นผ่านมาสิบกว่าปีสาวลาวก็มาเฮ็ดอยู่มุกอะเงินเดือนบ่ได้หลายดอกมาอยู่นำเฒ่า นำเฒ่าแก่นะมาเฮ็ดอยู่มุก เลยอัน อันนี้สาวลาวเฮ็ดได้ประมาณปีกว่าได้สองปีก็เอาน้องมาเฮ็ดนำ น้องคนนี้เนาะน้องสาวลาวน้องติดกันนี่แหละ เฮ็ดนำก็ ประมาณปีกว่าๆก็ พากันย้ายงานเนาะย้ายย้ายจากพับผานะก็ไปเฮ็ดร้านอาหารได้สี่ห้ามื้อก็ออก ออกแล้วก็กลับไปบ้านพี่น้องก็ไปอยู่บ้านคือเก่าแบบเฮ็ดบ่ได้อะนะสาวลาวก็เลย ก่อนสิได้ขึ้นมากรุงเทพสาวลาวอยู่ไปอยู่บ้านน่ะ สักพักหนึ่งเนาะไปเฮ็ดนาเนาะ
แม่น
เฮ็ดนาเฮ็ดรับจ้างทั่วไปเสียหญ้าแบบเกี่ยวข้าวไผจ้างหยังก็ไปเบิดนะอยู่บ้าน แต่ว่ามันนี้ก่อนสิได้มากรุงเทพก็มีญาติเนาะญาติพี่น้องเพิ่นติดต่อว่า
มีญาติ
มีคนอยาก เพิ่นอยากได้คนงานน่ะนะสาวลาวก็เลย ก็ก็ให้แม่ไปกู้เงินอีกครั้ง กู้เงินดอกเขาอะพี่น้อง กู้เงินดอกเพิ่นแล้วก็ เพื่อสิได้เฮ็ดบัตรมานะมากรุงเทพ บัตรก็เป็นบัตรอันนี้แหละบัตรข้ามประเทศบัตรท่องเที่ยวล่ะสมัยเนาะแปดกว่าปีที่แล้วเนาะกู้เงินดอกเพิ่นคือเก่าสาวลาวก็
แม่น
ขึ้นมากับน้องนี่มาน้องกับน้องคนนี้ มากอะ น้องก็เลยไปเฮ็ดงานคนละที่เนาะคนละที่หรือคนละหม่องกับน้องนะ
แม่น ได้เฮ็ดงานขายขายเครื่อง
น้องก็ขายขายยำสาวลาวก็มาเฮ็ดงานหม่องนี้แหละหม่องสาวลาวเฮ็ด
ขายเครื่องขาย
ทุกมื้อนี้เนาะหยิบผ้าแม่นบ่
แม่น แม่น
ก็ อ่าบำมาไทยได้หยังแหน่ก็สาวลาวก็
ได้เรือน
ได้ ได้เฮือนเฮือนเฮือนสาวลาวบ่แม่นเบาๆเอาเด้อพี่น้องมันเป็นความจริงในชีวิตสาวลาวนี่แหละ เฮือนก็เฮือนมุงหญ้าคาแหมก็บ่หลังใหญ่เนาะ ก็
หลังประมาณห้องหนึ่ง
หลัง ห้องหนึ่งซะ อ่า ก็
ถ้ายืนก็เห็นนั่นแป้นเฮือนแหละความสูงก็ได้
ถ้าความสูงกับเพียงหัวนี่นะเฮือนนะบ่บ่สูงกับหลังบ่ใหญ่หลังน้อยหลังมุงหญ้าหญ้าคา
อืม
แล้วก็สาวลาวก็เลยมากรุงเทพอยู่มุกเก็บเงินบ่ได้เนาะเงินเดือนถูกเนาะ
เงินเดือนถือ
ก็เลยมากรุงเทพนี่แหละมาที่สาวลาวอยู่คุมื้อนี่ก็คือว่ามาอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพกับพากันเก็บเงินกับน้องกับน้องสองคนนี่ เก็บออมรอมริบเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยส่งให้พ่อให้แม่แบบซื้อเสาเฮือนนะเพื่อสิเฮ็ดเฮือนหลังหนึ่งได้เริ่มต้นก็ซื้อเสา ซื้อเสาก็คอยเก็บนิดหน่อยเนาะเท่าได้ปีเนาะหกเจ็ดปีเนาะอย่างไรเฮือนก็ก็
แม่น หกเจ็ดปี
ก็ ซื้อแบบ อะไรเฮือนนะซื้อเสาซื้อนู่นซื้อนี่ไว้สาลาวเก็บออมรอมริบกับน้องสองคนนี่เพื่อสิได้เฮือนหลังหนึ่งแล้วก็ก็ได้เฮือนมาไทยก็คือสาวลาวก็ได้เฮือนเนาะให้พ่อให้แม่เนาะเฮือนหลังหนึ่งก็หลังบ่ใหญ่นะหลังบ่ใหญ่แต่ว่ากับ
แม่น
ก็ก็ใหญ่กว่าเก่าก็ดีกว่าเก่าอะนะบ่แบบบ่รู้
ได้มุง ได้มุงหลังกะสีบ่
ได้มุงหลังกะสี
จากมุงหญ้าคา
อืมจากมุงหญ้าคาสาวลาวก็ อ่า กับกับมากรุงเทพก็อยู่แต่หม้องนี่แหละพี่น้องอยู่ที่นี่แหละบ่ได้ย้ายงานแต่ว่าน้องได้ย้ายเนาะย้ายก่อนสิมาอยู่นำนำสาวลาวเนาะ
ย้าย แม่น
ย้ายย้ายแต่ก่อนไปเฮ็ดเฮ็ด
อยู่คนละบ่อน
คนละบ่อนที่ขายของวันนี้สาวลาวก็เลยเอาน้องมาอยู่นำอยู่นำกันนำเฒ่าคู่มื้อนี่แหละ เพราะว่าก็ มาไทยก็ได้เฮือนแหละพี่น้องให้พ่อให้แม่ก็ ก็ดีกว่าอยู่บ้านนะอยู่บ้านมันบ่มีแนวเฮ็ดรับจ้างเพิ่นก็ได้ถ้าพอแต่กิน ยามเกี่ยวข้าวเนาะก็จ้างเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ยามน่ะก็เฮ็ดนาอยู่บ่แม่นว่าเฮือนชาวลาวบ่เฮ็ดได้เฮ็ดแต่ว่าบางปีมันก็บ่พอกินน้ำท่วม
น้ำท่วมบางปีก็แล้ง
บางปีมันก็แล้ง ก็เลยแบบว่าหาเงินซื้อข้าวโลนะข้าวแบบแล้วแต่เนาะได้หลายก็ซื้อแบบเป็นกระสอบเนาะ ซื้อแบบยุบกระสอบ
แม่นอยู่
บัดนี้ชาวลาวก็เลยว่าเออมาไทยก็ ก็ได้เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้นู่นได้นี่ก็ก็ดีกว่าอยู่บ้านบ่แม่นว่าอันนั้นดอก ก็สาวลาวก็บ่มีหยังหลายก็ขอบขอบบุบขอบใจเนาะอันแผ่นดินไทยที่เพิ่นให้คนลาวอะ มาเฮ็ดงานหรือมีงานเฮ็ดแล้วก็ คนไทยทุกคนเนาะก็ขอบมุกขอบใจขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบคุณเฒ่าแก่ทุกๆคนที่แบบ รับคนลาวเฮ็ดงานน่ะนะ ขอบมุกขอบใจเนาะ ขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบ แล้วขอบคุณอันเฒ่าแก่สาวลาว ที่เพิ่นอันรับสาวลาวเฮ็ดงานกับน้องเนาะให้ที่อยู่ให้ที่พักอาศัยแล้วก็ให้หม้องเฮ็ดเฮ็ดงาน
แม่น
มีการมีงานทำเนาะมีเงินส่งให้พ่อให้แม่เนาะ
แม่น
สาวลาวก็ขอบคุณอีกครั้งเนาะแผ่นดินไทยแล้วก็คนไทยทุกคนแล้วก็เฒ่าแก่ทุกคนที่รับคนลาวเด้อก็ขอ สาวลาวก็บ่มีหยังหลายเนาะเพราะว่า ชีวิตสาวลาวก็แบบนี้เดี๋ยวกับน้องนะ มาเฮ็ดงานนำกันอยู่นำกันแบบ จักสิว่าอะไรนะแบบ แบบความลำบากความจนเนาะเฮ็ดให้อัน
แม่น
พัดทินพัดอัดที่อยู่ไม่มาอยู่ตั้งแต่สิบกว่าปีสิบเจ็ดสิบแปดปีเนาะ
อืม
ย้ายงานมาก็สองสามงานก็ว่าสิมาอยู่หม่องนี้ สาวลาวก็เลยว่า โอ้อยากเว้าเรื่องประสบการณ์ชีวิตให้ เอฟ ซี ของสาวลาวก็ทั้งทั้งคนไทยแหละคนลาวเนาะฟังว่าความเป็นไปเป็นมาของสาวลาวเป็นจังไดกะ สาวลาวก็ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ เขามารับชมสาวลาวเนาะกับ น้องเนาะว่าชีวิตเป็นไปเป็นมาเป็นจังไดกะ
แม่น
ขอบคุณอีกครั้งเด้อสาวลาวก็ได้ ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณแผ่นดินไทย ขอบคุณคนไทยทุกคนเนาะขอบคุณเฒ่าแก่ทุกๆคนที่รับคนลาว และคลิปนี้ก็สาวลาวก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ